วันนี้ไปบ้านเพื่อนมาค่ะ แล้วบ้านเพื่อนเขาก็จะมีเลี้ยงแมวไว้ใช่ไหมคะ แมวก็จะเป็นตัวสีขาวที่เรามองเห็นนะคะ ส่วนสีเหลืองน่ะจะเป็นแมวขาจรนะคะ ที่มาขออาศัย แต่ว่าเพื่อนนี่ก็แปลกเนาะ แมวตัวเองก็มี แต่ว่าเขาก็เป็นคนรักแมวแล้วก็รักหมาเนาะ พอเขาเห็นแมวจรจัดตัวนี้มา เขาให้ข้าวให้อาหาร ปรากฏว่าพอให้ข้าวให้อาหารเสร็จแล้วเขาก็ไม่ไปไหนอะค่ะ เขาก็จะอยู่ที่บ้านตรงนี้ค่ะ แต่เขาจะขี้อิจฉามากเลยค่ะ แล้วเขาจะอิจฉาตัวสีขาวซึ่งเป็นตัวที่เพื่อนเลี้ยงไว้อะ ทีนี้พอเขาเจอกันทีไรเนี่ย เขาก็จะแบบมีปัญหากันทุกทีค่ะ เพื่อนนี่ก็ต้องมานั่งแยกเขาตลอดเวลา หรือบางทีเวลาแจ็คไปเขาเวลาเจอสถานการณ์แบบเนี้ย แจ็คก็ต้องมานั่งแยกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนก็ต้องแยกตลอดเวลา จนบางทีก็น่าเบื่อใช่ไหมคะ สุดท้ายณวันนี้เนี่ยเขาก็เอาอีกแล้ว ก็มาเจอกันอีก แต่ตอนนี้ไปเจอกันอยู่ใต้รถใช่ไหมคะ ก็ยังคนถ่ายก็ลำบากนะคะ แต่ก็อยากจะถ่ายคลิปออกมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวสีขาวเนี่ย เขาจะมีหมาที่เป็นเพื่อนเขาใช่ไหมคะ หมาเพื่อนนี่ก็จะมี2ตัว ก็จะช่วยกันอยู่กับตัวสีขาวนั่นแหละ ตัวแมวสีขาว ปรากฏว่าทั้งหมา2ตัวแล้วก็แมวสีขาว1ตัวไม่ชนะตัวสีเหลืองอะค่ะ ตัวเนี้ย ตัวสีเหลืองตัวเนี้ยร้ายกาจมากค่ะ ดุมากจริงๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีปัญหากันบ่อยครั้งมาก จนบางทีแจ็คต้องเอาไม้นะวิ่งไล่ตัวสีเหลือง แต่วิ่งไล่ตามเขาไม่ทันหรอก ดูสิ ดูสิ เขาแบบร้ายมากค่ะตัวนี้ แต่เพื่อนเขาเป็นคนใจดีเนาะ เขาก็ยังให้อาหารอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเอาไปให้คนละที่ เขาก็จะอยู่คนละที่ วันดีคืนดีหรือวันไหนเวลาเหมาะก็มาหาเรื่องกันอยู่แบบนี้ แต่ว่าคนที่ชนะไอ้ตัวที่ชนะนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองตลอดทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ หมาเขาก็จะเป็นตัวที่ช่วยเหลือสีขาวนะคะ แต่ทำไมสีเหลืองชนะคือดุมากจริงๆค่ะตัวนี้จริงๆค่ะ แล้วมาดูตอนสุดท้ายจริงๆนะคะว่า ตัวไหนชนะ สุดท้ายหมายถึงว่าท้ายคลิปอะค่ะ รอดูว่าตัวไหนจะชนะนะคะ รอแป๊บค่ะ ดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ตัวสีเหลืองอะตัวการค่ะ คือจริงๆเขาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็เป็นขาจรน่ะ แล้วเขาก็ ทำไมต้องมาหาเรื่องเขาด้วยเนี่ย ก็ไม่เข้าใจอะ แล้วก็ดุด้วยอะค่ะ
No, no, no.
หมาเขาก็ช่วยเพื่อนเขานะ เพราะว่าเขาสนิทกันเขาอยู่ด้วยกันมานาน
ไอ้ตาหวานมัน
แต่บางทีก็เหมือนเขาจะช่วยไม่ได้ เพราะตัวนั้นเขาดุจัด
ไอ้ตาหวานมันไปช่วย
สีเหลืองอะหน้าตาเขาจะคล้ายๆเสือค่ะ
ไอ้ขาวแกแหละ ตกลงยังไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะ โอ้เลือดเต็มเลย หลังจากนั้น จะไปไหนล่ะ มานี่เร็ว มาอุ้ยขาเต็มเลย มีแต่เลือดเลยว่ะ โอ้ อยาก เจ็บไหม ไปไหนแล้ว
เออ เออเมนไหน ไหนมานี่สิ มาดูหน้าก่อนสิ มา มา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 มองหน้าก่อนเร็วโอ้โหเป็นแผลเต็มตัวเลยคราวนี้ แล้วยังจะไปสู้กับเขาทำไมดูขามีแผลเต็มเลย เออ เจ็บนะเนี่ยใช่ไหม มานี่เร็วมา มานี่เร็ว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  มานี่ก่อน มามามา มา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 เร็วมาเร็วมามา มานี่มานี่เร็ว ไหนดูเลือดออกใช่ไหม เลือดออกเต็มตัวเลยดูสิ อ๋อ เจ็บใช่ไหม ดูขานี่ดูขาเจ็บใช่ไหมขาน่ะ อี มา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  มาดูก่อนมาดูก่อนเลือดเต็มเลยอ่ะ
อย่าลืมทำประตูตามเด้อ
เออ อีจะไปสู้กับเขาทำไม รู้ว่าตัวเองแพ้อยู่